สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางคูโบต้านะครับ มีกิจกรรมดีๆนะครับ จัดบูธโชว์สินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวนะครับ แทรกเตอร์ หรือว่าโดรนนะครับ แล้วก็มีให้ทดลองขับด้วยนะครับ วันนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่เลย มาวันนี้ผมจะรีวิวเป็น ดี ซี หนึ่งสองศูนย์ เอ็กซ์ Cabin ตัวนี้นะครับ ใหม่ล่าสุดของทางค่ายคูโบต้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆเลยนะครับ มา มาเริ่มต้นที่ตรงนี้ครับ อ้าว เกียร์นะครับ เกียร์อยู่ด้านหลังแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ล้อนำมาอยู่ด้านหน้าแทนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างนะครับ มีระบบมอนโรเข้ามาให้เราใช้เหมือนเดิมนะครับ นี่เลย วันนี้คนเยอะมากครับ อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงเนาะ ก็ไป เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆคันของคันนี้นะครับ มาเลย นี่ เดี๋ยวดูตรงนี้ครับทุกคน นี่เลย เกียร์ไฟฟ้าระบบ K-Turn นะครับ ทีเด็ดของเขาแหละนะครับ ถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลิตร โอ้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  ตาตาเดี๋ยวผมขอทางนี้ก่อน <laughs> ตัวนี้เป็น ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ Cabin นะครับ นี่จะมีกล้องหลังมาให้ด้วย นี่เลย เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ เวลาถอยเวลาอะไรก็จะมองเห็นด้านหลังได้ง่ายเนาะ มาครับ วันนี้ผมจะพาดูด้านใน เพราะว่าตัวนี้เปิดอุ้มไว้ให้ดูเลยนะครับ ให้ดูเลย นี่ทางอุ้มนะครับ หนึ่งจุดสี่หก ตันนะครับ มาดูช่วงล่างครับ ฝั่งนี้ นี่ เฟืองขับนะครับ โรลเลอร์ตัวบน ประมาณนี้ครับ นี่เลย วันนี้คนเยอะมากๆนะครับ กว่าจะได้คิว <laughs> อ่ะ ทีละคนนะฮะ เอานี่เลย ระบบเกียร์นะครับ มาอยู่ด้านหลัง นี่เลย พ่วงสายพานมานะครับ นี่จะเป็น สายพานตัวเดินเนาะ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ชุดด้านในนะครับ ต้องขอเข้าถ่ายทีละคนครับ เพราะว่ามีหลายๆคนก็อยากเข้าดูเนาะ นี่ครับ นี่จะมีกล่องควบคุมด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องคอมเร็วนะครับ สี่สูบเทอร์โบคอมเร็วเนาะ ต้องขอเข้าดูทีละคนครับ เพราะว่าหลายๆคนก็สนใจนะครับ <laughs> ดูครับ นี่ก็จะเป็นระบบแผง control ต่างๆนะครับ เอออ่ะ นี่แผงระบายความร้อนครับ พัดลมไฟฟ้านะครับ ตัวนี้มีการดูดอากาศเข้าแล้วก็เป่าฝุ่นออกได้ด้วยนะครับ นี่เลย ไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านใน เดี๋ยวตาผมขอขึ้นหน่อยครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดู เออขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ขึ้นไปดูด้านบนหน่อย นี่ ก็จะมีพวกแผงกันร้อนให้ด้วยนะครับ นี่เลย มีที่วางแก้ว มีที่วางขวดน้ำนะครับ ด้านในตู้แอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ มา นี่มีจอด้วย มีจอกล้องหลังนะครับ มีจอของกล้องหลังนะครับ มาดูด้านในนะครับ ตัวนี้อ่าก็จะเป็นคันควบคุมต่างๆ นั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะคล้ายๆอันเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าแผงอ่า กรองแอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเกี่ยวนะครับ ตัวนวด คันเร่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เกียร์สามระดับนะครับ มี ตามนี้นะครับ spin turn นะครับ brake turn แล้วก็ soft turn นะครับ ให้เราเลือกใช้เนาะ นี่ก็จะเป็นเกียร์ low high นะครับ ไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ auto Monroe นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หน้ากว้างสามเมตร นี่ก็จะเป็นมุมมองคร่าวๆนะครับ พอดี คนอื่นก็อยากเข้าไปดูด้วยนะครับ ต้องทำเวลานิดนึงเนาะ ตรงนี้ช่องคอก็ ให้มากว้างๆครับ เวลาเราเข้าไป service ต่างๆ ก็จะได้ง่ายนะครับ นี่เลย นี่เดินเข้าแบบสบายๆนะครับ นี่ ดาวนิ้วโน้มก็ออกแบบมาในแบบให้โค้งๆนะครับ ก็ จะได้ตักข้าวได้ดีขึ้นนะครับ นี่เลย หน้ากว้างสามเมตรทีเด็ดเขาเลยครับ